คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำแนะนำโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ฮานอย FC พอพอหน่วยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับพบกันเช่นเคยเนาะ ในรอบของเมื่อวานที่ผ่านมาก็จะมี หวยใหญ่บ้านเรานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่เฮงที่ปังนะครับ ทั้งออมสินและหวยไทยเนาะก็ เข้าบนเข้าล่างอยู่นะครับยังไงก็ มาสรุปแนวทางกันเนาะก่อนจะพบแนวทางของวันที่ 17 นะครับ เราพบกันในรอบของวันที่ 17 ธันวาคม 2564 นะครับใกล้จะสิ้นเดือนเข้ามาละ ยังไงก็ขอเฮงให้ปังเนาะสำหรับ สาวกฮานอยของเราทั้งหลายนะครับวันนี้มีหวยลาวพัฒนานะครับลาววันศุกร์ ก็หวังว่าจะเฮงจะปังนะครับเพื่อรับปีใหม่กันเนาะ มาสรุปแนวทางนะครับของรอบ วันที่ 16 กันนะครับสำหรับฮานอยเรานะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมา 197 นะครับ ล่างมา 07 นะครับแหม0770 เนาะมาตัวกลับนะครับ 79 ไม่วางก็แหมหลุดไปนะครับเสียดาย เสียดาย 79 เนาะ ของเคยเล่นเคยระวางไม่วางนะครับ <coughs> ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษนะครับ อันนี้ก็ สุดใจนะครับ แหมวาง 001199 มา 77 นะครับ 16 ไม่วางก็หลุดไปนะครับ พิเศษหลุดเลยนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลนะครับเรียกกันว่าฮานอยปกตินะครับ032 ล่าง 90 นะครับ 9009 มาตัวกลับนะครับ 32 ก็มาตัวตรงๆนะครับ 32 เด้งๆเลยนะ ถัดมาเป็นฮานอย VIP นะครับปิดท้าย บนมา 196 ล่างมา 10 นะครับ 96 ก็มาตัวตรงนะจ๊ะ 1001 มาตัวกลับนะครับ ก็เด้งไป VIP ก็มาทั้งล่างบนเลยเนาะ สำหรับหวยไทยนะครับ หวยไทยในตารางนะครับ35นะครับมาตัวตรงเลย ล่าง 83 ก็มาตัวกลับนะครับ ส่วนในกลุ่ม VIP นะครับหวยไทยแอดให้35ตัวตรงๆเนาะ ยังไงก็เฮงกระปังไปนะครับ สำหรับหลายคนก็น่าจะ ดูในสตอรี่ของ Facebook นะครับก็เห็นแล้วว่าแอดวางให้35ตัวแรกเลยแล้วก็เป็น ตัวเน้นด้วยนะครับแต่มันไปบังเอิญเนาะไปเจอกับ เลขพวกเจ้าแม่เร็วๆทั้งหลายแหล่หมดแล้วเนาะ ไทยครับมาตรงด้วยนะครับ ยินดีกับคนเฮงคนปังนะครับไม่เป็นไรครับ เราชาวฮานอยไม่เกี่ยงไม่เว้นอยู่แล้วนะครับเรามีทุกวัน หวยไทยจะเป็นยังไงก็ช่างเขานะครับ มาพบแนวทางของในรอบวันที่17กันนะครับ ทั้งลาวพัฒนาและฮานอยนะครับ ชื่นชอบก็จะมีนี่นะครับ02นะครับ58ครับ18 15นะครับ นะครับ82นะครับมาแล้วมาอีกนะครับ78เนี่ย เลขที่จะมา98นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับแนบในที่แอด4864นะครับอ่ะ อันนี้คือแนวทางที่ อาจจะ มีแนวโน้มกับเพื่อนเนาะนะครับสำหรับลาวนะครับ ลาวพัฒนานะครับก็ให้ไว้เช่นเคยครับ4ชุดนะครับ2ตัว4ชุด แล้วก็ชุด4ตัว3ชุดนะครับ อย่าลืมนะครับ ชุด4ตัวก็ตัดเล่นได้นะครับบนตัดเล่น2ตัวได้เนาะ อ้าวจังไรก็ขอให้เฮงให้ปังแล้วกันเนาะ กะจะได้ก็ยินดีนำเด้อผู้ที่มันหมานไทยมือว่านเนี่ยก็ได้ ว่าจะเป็นไทยเป็นออมสินก็ได้นะครับเนาะหรือจะเป็นฮานอยก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็เฮงกับปังกันไปนะครับสำหรับ FC ของเราก็ได้นะครับตามแต่พอดีอย่าตามให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะครับเนาะ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับสูตรมันเป็นเพียงแต่สูตรแนวทางคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สามารถระบุหรือเจาะจงได้ว่าจะมาตัวไหนเป้งๆปังๆนะครับ ไม่มีเทพหรือเทวดาองค์ไหนจะมาบอกเราได้นะครับจำไว้เลยว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ก็ขอให้ ตามแล้วก็ใส่งานอย่างมีสติและก็มีดุลพินิจนะครับเนาะ อ้าวอย่างไรก็เฮงๆให้ปังแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ชอบ ขอบคุณทุกยอดวิวยอดไลค์ครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ